สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะเดินถอยหลังในลักษณะลดองศาในการเดิน แต่ก็ยังคงสถิตอยู่ในเรือนราศีเมษเหมือนเดิม และเหตุการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในครั้งนี้ จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วจึงจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติเช่นเดิม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้นมาดูกันครับ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนี้ ชาวราศีกันย์จะได้ใช้โอกาสนี้ ทบทวนพิจารณาถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้พบเจอมาตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีเดินเข้าสู่ราศีเมษ อันเป็นภพมรณะอันหมายถึงเรื่องเก่าสิ่งเก่าปัญหาเก่าคนเก่าคนเจ็บคนตาย ซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว คนใกล้ชิดรอบตัว เพื่อนฝูงสังคมรอบข้างตลอดจนคู่รักคู่ครอง คู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วน ว่าท่านมีปัญหาใดๆกับพวกเขาเหล่านั้นในเรื่องใดบ้าง ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้หนักบ้างเบาบ้างและมีปัญหามากเพียงไร และได้ทำการแก้ไขแล้วหรือยัง และสิ่งดีๆที่ท่านได้ทำเมื่อก่อนนั้นได้ส่งผลกับท่านอย่างไรมาบ้างซึ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นับว่าจะเป็นโอกาสและจังหวะเวลาที่ดีที่ท่านชาวราศีกันย์จะได้ทบทวนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร และควรจะแก้ไขด้วยวิธีไหน เพื่อให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้รับการแก้ไขที่ถูกต้องและเป็นผลดีต่อทุกคน และเข้าใจกันเป็นอันดีกับทุกฝ่าย แม้บางเรื่องราวท่านชาวราศีกันย์จะไม่เต็มใจก็ตาม แต่เพื่อให้ทุกๆปัญหามันจบลงด้วยดี ท่านจำเป็นจะต้องยอม ถ้าท่านชาวราศีกันย์ไม่อาศัยช่วงจังหวะและโอกาสเวลานี้แก้ไขปัญหาดังที่กล่าวมานี้ มันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆ จากเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องแตกหักไปเลย ส่วนเรื่องดีๆ สิ่งที่ท่านทำไว้ยิ่งดีก็ยิ่งเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ สรุปใจความได้ว่าชาวราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนี้ ท่านควรใช้โอกาสและจังหวะที่ดีนี้จัดสรรปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องดีๆและเรื่องไม่ดี ให้เห็นผลชัดเจนและเกิดเป็นประโยชน์ที่สุด ดังเช่นที่ว่าเปิดจุดดี ปิดจุดด้อย เพื่อว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้า ท่านชาวราศีกันย์ก็จะได้เดินเดินชีวิตไปด้วยความสุขกายสบายใจ และสิ่งใดๆที่ท่านได้ทำดีมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ท่านได้รับผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ